ค่ะเริ่มในเขตของเทศบาลเมืองหัวหินนะคะโดยองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะหรือว่าอพท.ค่ะร่วมกับเทศบาลเมืองหัวหินจัดแถลงข่าวโครงการสัมมนาเพื่อพัฒนาเครือข่ายวิสาหกิจด้านการท่องเที่ยวพื้นที่เมืองหัวหินและพื้นที่เชื่อมโยงนะคะพร้อมนำสื่อมวลชนเยี่ยมชมตัวอย่างจุดท่องเที่ยวที่สมควรจะได้รับการเชื่อมโยงเพื่อเตรียมขยายฐานการพัฒนาชุมชนและสร้างการท่องเที่ยวสู่ความยั่งยืนต่อไปค่ะ
ค่ะแล้วก็
ที่ห้องบอลรูม 2 โรงแรมหัวหินแกรนด์แอนด์พลาซ่านายจิระพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินกล่าวให้การต้อนรับนายทวีพงษ์วิชัยดิษฐผู้อำนวยการสำนักท่องเที่ยวโดยชุมชนและนายการตพันธ์พิสารสุขสกุลผู้จัดการโครงการสัมมนาเพื่อพัฒนาเครือข่ายวิสาหกิจด้านการท่องเที่ยวพร้อมด้วยคณะทำงานจากอพท.สื่อมวลชนสถานีโทรทัศน์สื่อเคเบิลทีวีสื่อหนังสือพิมพ์ในเขตจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์วิทยุชุมชนเสียงตามสายและหอกระจายข่าวชุมชนของในเขตเทศบาลร่วมงานแถลงข่าวมีการซักถามถึงความเป็นมาและแนวทางการทำงานของอพท.จากตัวแทนสื่อที่ให้ความสนใจอีกด้วยนายทวีพงษ์วิชัยดิษฐผู้อำนวยการสำนักท่องเที่ยวโดยชุมชนกล่าวว่าอพท.ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ให้เข้ามาเพื่อการพัฒนาต้นแบบแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติพื้นที่เมืองหัวหินและพื้นที่เชื่อมโยงหัวหินชะอำหัวหินปราณบุรีหรืออาจรวมถึงจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อที่จะบูรณาการประสานงานเรื่องการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนอย่างไรก็ตามจะมีการสัมมนาเพื่อสอบถามความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอหัวหินและพื้นที่เชื่อมโยงทั้งอำเภอชะอำและอำเภอปราณบุรีก่อนคาดว่าจะจัดการสัมมนาครั้งใหญ่ที่อำเภอหัวหินในราวต้นเดือนสิงหาคมนี้เพื่อเป็นการรวบรวมความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนในการที่จะพัฒนาท้องถิ่นในรูปแบบใดที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนต่อไปในอนาคตนายทวีพงษ์วิชัยดิษฐผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวโดยชุมชนทางด้านของนายจิระพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินกล่าวถึงการเข้ามาของอพท.นั้นเป็นสิ่งที่ดีมากๆในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือท้องถิ่นซึ่งเดิมนั้นการจะพัฒนาท้องถิ่น หรือจะทำกิจกรรมอะไรจะต้องวิ่งเต้นหางบประมาณเองซึ่งก็ต้องผ่านขั้นตอนเยอะเมื่อรัฐบาลให้อพท.ลงมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้กับเทศบาลนั้นเป็นสิ่งที่ดีเทศบาลจะทำโครงการต่างๆนั้นเสนออพท.ทั้งอพท.ก็จะดำเนินการจัดทำเองเป็นการรัดขั้นตอนแล้วก็จะถูกใจประชาชนแต่ก่อนอื่นจะต้องมีการสอบถามความคิดเห็นจากพี่น้องก่อนเพื่อขอความคิดเห็นและคาดว่าโครงการสำคัญที่จะให้อพท.เข้ามาช่วยเหลือนั้นน่าจะเป็นในเรื่องของระบบบำบัดน้ำเสียระบบประปาและสิ่งแวดล้อมต่างๆเรื่องขยะมูลฝอยที่ทำให้เกิดมลภาวะในส่วนของการปรับปรุงภูมิทัศน์ปัจจุบันเทศบาลกำลังดำเนินการอยู่ สำหรับการจัดงานแถลงข่าวในครั้งนี้ยังได้จัดให้มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย หลังจบการแถลงข่าวแล้วมีการจับมือถ่ายภาพร่วมกัน เพื่อเห็นถึงความร่วมมือของอพท.กับเทศบาลเมืองหัวหิน ในการพร้อมที่จะจัดสัมมนาเพื่อพัฒนาเครือข่ายวิสาหกิจ ด้านการท่องเที่ยวพื้นที่เมืองหัวหินและพื้นที่เชื่อมโยงต่อไป และในทั้งช่วงบ่ายก็ได้มีการนำสื่อมวลชนเยี่ยมชมตัวอย่างจุดท่องเที่ยวที่สมควรได้รับการเชื่อมโยง เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรม หรือเชิงนิเวศช่วยลดโลกร้อน โดยการนำเยี่ยมชมศูนย์อบรมการทอผ้าบ้านเขาเต่า อำเภอหัวหินและอุทยานแห่งชาติสิรินธร อำเภอชะอำอีกด้วย